สวัสดีครับแปลงออนเมียนมาต่อยโออินหอยเอแต่จิ๋วในเมียนยะตนด่างตนนงด่างเจียตายนงด่างโจตายมังกาเวียดนามเมียนมาต่อยแค่เมียนมาต่อยมังกาฮั่งว่าเมียนมาต่อยเนี่ยตะปูเนี่ยตนแฟงฮั่งโอเมียนตนน่ะนงด่างโจตายนงด่างเจียตายฮั่งนายโออยู่บนเนี่ยตะปูคนไทยตะปูเนี่ยเมียนตนฮั่งนายโอกาจ้ยไฟเมียนต่อยอ่ะ tay quyền bún măng o Cả đàng tôn ổ Nhưng hưu tụ miền tội như tập bông này Cho tôn tài hang như bây giờ tập bông phán hăng ổ Nhưng tụ kèm chìa em kèm o chìa Này Như tập như tôn ở, tội à